ก็สวัสดีทุกท่านนะคะในนามบริษัท เจซีเค ฮอสพิทอลิตี้ จำกัดมหาชนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การประชุม เพื่อให้ข้อมูลกับนักลงทุนผู้ถือหุ้นและผู้ที่เกี่ยวข้องทุกท่านนะคะในกรณีหลักทรัพย์ของบริษัทขึ้นเครื่องหมาย C สำหรับการประชุมในวันนี้นะคะมีผู้เข้าร่วมประชุมทั้งหมด3ท่านนะคะท่านที่1นายอรรถวุฒิ เตชะอุบลดำรงตำแหน่งประธานเจ้าหน้าที่บริหารร่วมท่านที่2นางรัชนี ศิวเวชดำรงตำแหน่งกรรมการบริหาร และดิฉันนางรัฐาทิพย์อภิโชติกรดำรงตำแหน่งผู้บริหารฝ่ายบัญชีการเงินและรักษาการเลขานุการบริษัทค่ะซึ่งจะรับหน้าที่เป็นผู้ให้ข้อมูลในวันนี้นะคะ จากส่วนของผู้ถือหุ้นณวันที่ 30 มิถุนายน 2564 บริษัทมีส่วนของผู้ถือหุ้นอยู่ที่ 11 ล้านซึ่งเข้าเกณฑ์การขึ้นเครื่องหมาย C ของตลาดหลักทรัพย์นะคะ สำหรับแนวทางในการเพิ่มรายได้อย่างที่ทางบริษัทได้เรียนให้ทางผู้ถือหุ้นได้ทราบในตอนไตรมาส 1สำหรับเรื่องของแนวทางในการเพิ่มรายได้มีทั้งหมด 4 หัวข้อนะคะข้อแรกจะเป็นในเรื่องของการขยายร้านสาขา ซึ่งเนื่องจากสถานการณ์โควิดในช่วงปัจจุบันทำให้บริษัทยังคงต้องชะลอการลงทุนในเรื่องของการขยายสาขาค่ะ ต่อมาในเรื่องของการปรับปรุงร้านสาขาเนื่องจากสถานการณ์โควิดในช่วงปัจจุบันนะคะทำให้เรามีการปิดร้านเพราะฉะนั้นบริษัทจึงมีการเข้าปรับปรุงร้านสาขาในบางสาขาเพื่อรองรับการกลับมาในการเปิดร้านค่ะต่อมานะคะในเรื่องของการขยายการลงทุน บริษัทจะอยู่ในช่วงของการศึกษาความเป็นไปได้ซึ่งคาดว่าในการขยายการลงทุนนี้จะแล้วเสร็จภายในปี 2564 ค่ะ และสุดท้ายนะคะในเรื่องของการเพิ่มพันธมิตรทางธุรกิจแน่นอนในปัจจุบันบริษัทอยู่ในช่วงของระหว่างเจรจาต่อรองนะคะ ในเรื่องของการปรับปรุงร้านสาขานะคะอันนี้เป็นตัวอย่างของสาขาที่เราเข้าดำเนินการปรับปรุงในช่วงของสถานการณ์ที่มีการปิดร้านในช่วงของสถานการณ์โควิดนะคะซึ่งบริษัทคาดว่าเมื่อมีการเปิดร้านขึ้นมาตรงนี้จะทำรายได้ให้กับบริษัทเพิ่มขึ้นประมาณ 20% นะคะและมีผลการดำเนินงานของสาขาอยู่ที่ประมาณ 15% ซึ่งในอนาคตเราก็จะใช้โมเดลตรงนี้เป็นสิ่งที่เราจะเดินต่อในส่วนของร้านอื่นๆนะคะ แน่นอนในช่วงของสถานการณ์โควิด บริษัทมีการปิดร้านมากกว่า 70% ทำให้บริษัทกลับมามุ่งเน้นในเรื่องของ Delivery แล้วก็ Take Away ซึ่งสิ่งที่ผ่านมาจะเห็นว่า Margin ของบริษัท ได้รับประมาณ 30% ของการขายแบบ Delivery หรือ Take Away นะคะ สำหรับในตัวของ ผลิตภัณฑ์ซอสบริษัทตัวนี้พยายามผลักดันในกลุ่มของซอสเพื่อให้เป็น เนื่องจากบริษัทมองว่าผลิตภัณฑ์กลุ่มนี้เหมาะกับทุกครอบครัวแล้วก็ เสมือนกับสถานการณ์ปัจจุบันที่พฤติกรรมของผู้บริโภคมีการเปลี่ยนแปลงไปเราคิดว่าผลิตภัณฑ์นี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่เหมาะกับในช่วงแล้วก็พฤติกรรมของผู้บริโภคในช่วงสถานการณ์แบบนี้นะคะแล้วก็ในส่วนของการดำเนินงานในปัจจุบันนี้ในเรื่องของที่เราเข้าไปติดต่อกับทาง ซุปเปอร์มาร์เก็ตก็จะเป็นของท็อปของ CJ Mart Foodland Gourmet Villa Market หรือตั้งหัวเสงคือวิลล่าเหล่านี้คือเราสามารถที่จะเข้าไปวางขายเรียบร้อยแล้วนะคะจะเหลือแต่ Big C กับแมคโครซึ่งอยู่ในแผนและอยู่ในระหว่างการเจรจาต่อรองกับทางห้างนะคะแล้วก็อยู่ในระหว่างพัฒนาผลิตภัณฑ์บางสูตรให้เหมาะกับทางห้างค่ะ สุดท้ายนะคะบริษัท มีความอยากให้ความเชื่อมั่นกับผู้ถือหุ้นว่า ในเรื่องของการขยายการลงทุนหรือว่าการปรับปรุงร้านสาขาการดำเนินงาน แม้กระทั่งการเพิ่มทุนภายในปี 2564 ณ วันที่ในช่วงประมาณการปลายปี 2564 บริษัทคาดว่าน่าจะมีส่วนของผู้ถือหุ้นอยู่ที่ประมาณ 225 ล้านนะคะซึ่งคาดว่าบริษัทจะหลุดจากเกณฑ์เครื่องหมาย C ค่ะทั้งนี้นะคะ บริษัทคาดหวังว่าจะไม่มีสถานการณ์ภายนอกมากระทบไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการแพร่ระบาดของโควิดหรือสภาพเศรษฐกิจที่จะกระทบกำลังการซื้อของผู้บริโภคค่ะ สุดท้ายนะคะต้องขอขอบคุณทาง ทีมงานตลาดหลักทรัพย์ทุกท่านนะคะที่ช่วยให้การประชุมในวันนี้นะคะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี สำหรับวันนี้นะคะดิฉันและผู้เข้าร่วมประชุมทั้ง3ท่านต้องขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ